ไม่มีรถกระบะ ก็เลยเอารถเก๋งเลยนะคะ มีฝนลงมาแล้วคุณตา ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ หญ้าเขางามงาม ก็ตัดแล้วก็ทำเป็นกองเป็นกองไว้ เนี่ยของยายโย ติดกับปั๊มน้ำมันปตท. ทำนาด้วย ดูสิ ติดกับถนนใหญ่ <laughs> ค่ะ
นั่นเหรอ
จ้ะ
มันเดินอยู่นี่
ไม่รู้เดินไหม
ตา
อ้าวคุณตาม้วนม้วน ม้วนไปใส่ในรถ เดี๋ยวเราก็ต้องต่อรถต่อท้ายรถออกไป ให้บรรจุหญ้าได้
ถอดถังแก๊สออก
<laughs> ยอมถอดถังแก๊สออก ใส่หญ้าไปให้วัว ฟ้าครึ้มฝน เหมือนฝนจะตก อ้าวคุณตาม้วนมาอีกแล้ว ฝนจะตก ดูท้องฟ้าสิคะ เป็นลายพญานาคขึ้นมาเลย เนี่ย ท้องฟ้าตอนนี้ เอาหญ้าลงในรถ หญ้าก็งามงาม มีฝนลงมาแล้วคุณตา ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ กองสุดท้ายฝนลงเม็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับถึงบ้านฝนจะตกสงสัยฝนตกลงพอดี เนี่ยถนนสายนี้ เขาจะวิ่งไปยโสธรเนี่ยแล้วก็เข้าสุวรรณภูมิน่ะ
ไปยโสธร
ออกจากหมู่บ้านเรามาไม่ถึงกิโล
ไปหนองไพร
อาชีพเสริมของคุณตาเลี้ยงวัวคุณปู่เลี้ยงวัว ดูสิคะ
อาหารให้วัว
<laughs> ไม่มีรถกระบะ ก็เลยเอารถเก๋งเลยนะคะ